นี่เป็นต้นผักเชียงดาที่คุณแม่สายสวัสดิ์สิงห์บัญชา ชาวบ้านหนองยางตำบลหัวขวางอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามได้ปลูกไว้ และทำค้างให้เจริญเติบโตเกาะเลื้อยขึ้นไป ซึ่งผักเชียงดาที่ปลูกสามารถเจริญเติบโตได้ดีสำหรับผักเชียงดานั้นเป็นผักพื้นบ้านของภาคเหนืออีกชนิดหนึ่ง ที่คนในท้องถิ่นนิยมบริโภค ลักษณะของผักเชียงดาเป็นไม้เลื้อยมีลำต้นสีเขียว ส่วนต่างๆ ที่อยู่เหนือดินมียางสีขาวคล้ายกับน้ำนม ใบเป็นใบเดียว ดอกเป็นดอกช่อ และก็มีสีเหลืองหรือสีเขียว ผลออกมาเป็นฝักรูปร่างคล้ายกับหอก ซึ่งผักเชียงดาเป็นพืชที่ทนแล้ง แต่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนที่มีการระบายน้ำที่ดี โดยนิยมปลูกตามริมรั้ว หรือปล่อยให้เลื้อยขึ้นตามค้าง หรือพาดขึ้นตามต้นไม้ที่อยู่ใกล้เคียง โดยคุณแม่สายสวัสดิ์ได้กล่าวว่า ต้นปลูกผักเชียงดามาหลายปีแล้ว เนื่องจากเห็นว่าเป็นพืชสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ทั้งเด็ดยอดมารับประทานนำใบไปแปรรูปทำชาสมุนไพรและครีมสมุนไพรเนื่องจากผักเชียงดามีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการปวดข้อและปวดกระดูก ช่วยบรรเทาอาการภูมิแพ้และโรคหอบหืด หลายคนก็นิยมนำใบอ่อน ยอดและดอกของผักเชียงดามาลวกรับประทานร่วมกับน้ำพริก หรือนำไปทอดใส่ไข่ก็ถือว่าเป็นเมนูเด็ดที่หลายคนที่ได้รับประทานนั้น ต่างก็ติดอกติดใจครับ เห็นว่าเขาปลูกเชียงดานี่ปลูกโดนแล้วบ่ครับ
บ่แม่น5 ปีแล้วบ่ค่ะแต่เราเห็นมา
อ๋อ 5ปี อืมครับครับแล้วเราเป็นหยังจัง เลือกที่สิปลูกเชียงดาครับอยู่ในสวนของเรานี่ครับ
เริ่มต้นคือเราไปขายของโรงพยาบาล
ครับ
เราเห็นคนไปโรงพยาบาลหลายหลาย
ครับ
ว่าเขามาอิหยังกันเราบ่รู้จักว่ามื้อนี้เป็นคือมื้อนั้นเป็นมื้อเขาตรวจเบาหวานค่ะ
ครับ
เราไปขายของแบบตลาดเพื่อสุขภาพจั่งซี้แหมค่ะ
อือฮึครับ
เอาของเขาไปขายแล้วเราไปเห็นคนไข้มารับการรักษาเราก็บ่รู้ว่าเป็นหยังก็เลยเข้าไปถามว่าเป็นหยังคือจั่งมาเฮ็ดหยังหลายแท้ยายเพิ่นเลยบอกว่าเพิ่นมาตรวจเบาหวาน
อือฮึ
เราก็เลยอยากช่วยทางโรงพยาบาลคือการกินอาหารให้เป็นยาแหมค่ะ เพราะว่าเชียงดาคันเรากินเป็นอาหารขึ้นมาจั่งซี้มันก็สิช่วยลดเบาหวานกระตุ้นการทำงานของตับอ่อนแหมค่ะ
ครับ อือฮึครับ
ทำให้เบาหวานลดลงจั่งซี้แหมค่ะ
อืม
จ้ะเราก็เลยอยากปลูกก็เลยก็ได้ความอนุเคราะห์ก็ขอร้องเพิ่นว่าหมู่ฉันอยากได้เชียงดามาปลูกจั่งซี้แหมค่ะก็มีหน่วยงานหลายหน่วยงานเทิงมหาลัยทางหน่วยงานหลายหลายหน่วยงานก็เลยเพิ่นก็มาช่วยหาพันธุ์ให้เรา
ครับ อือฮึครับ
จนว่าจากเราเคยขอพันธุ์เดี๋ยวนี้เราเป็นผู้ผลิตเชียงดาขายได้ค่ะ
อ๋อตอนนี้เราสามารถเพาะขยายพันธุ์เองได้หมดแล้ว
แม่นค่ะถ้ามีคนต้องการก็สั่งซื้อเราได้เพราะว่าเราสามารถเก็บเมล็ดอย่างที่พี่เชาเห็น
อ๋อครับ ครับ ครับ
มันแก่มาเราเก็บเม็ดมาเอาในมาตากมาผึ่งเพาะกล้าได้ค่ะ
อืมครับครับปลูกยากบ่ครับเชียงดานี่ผมเห็นเฮ็ดเป็นค้างเป็นหยังหรือว่าปลูกนำดินก็ได้หรือปลูกนำค้างก็ได้ครับแบบใด
จ้ะ มันแล้วแต่เราสิให้เขาเป็นค่ะถ้าเราบ่ตัดแต่งกิ่งให้เขาเป็นไม้เลื่อยก็ได้
อ๋อ ครับ
เราอยากเฮ็ดเป็นพุ่มก็เรายิ่งเด็ดยิ่งแตกค่ะ เป็นอาหารได้ค่ะ
อืม แสดงว่าปลูกลงดินปลูกลงดินเป็นแปลงก็ได้
กินสดก็ได้ ได้ค่ะเฮ็ดเป็นแถวงามๆคือเมืองเหนือเลยก็ได้ค่ะ
และ อ๋อหรือว่าปลูกใส่ค้างก็ได้ให้มันเลื้อยไปคือบวบคือหยังนี่ก็ได้ติ
แม่นค่ะเลื่อย คือเราเลื่อยนี่คือเราต้องการเก็บพันธุ์ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันจั่งเป็นหมาก
ครับ
ถ้าเฮาเฮ็ดเตี้ยๆเฮายิ่งเด็ดยิ่งแตกมันบ่ได้เป็นดอกเป็นหมากค่ะ
อ
นี่คือเหตุผลค่ะ
ืม ครับครับอยู่ของเฮานี่ปลูกทั้งแบบเลื่อยเป็นค้างแล้วก็ทั้งปลูกไอ้เป็นแปลงนำเป็นพุ่งนำ
เป็นพุ่มค่ะ จ้ะ
อืมครับครับครับแล้วเอาอิหยัง มาใส่นะครับในส่วนของเชียงดานี่ครับเอาใบเอาเม็ดเอาหน่วยจั่งใดผมเห็นทั้งหน่วยก็มีใบก็มี
เชียงดานี่ ถ้าเฮาเฮ็ดชาเชียงดานี่เฮาจะเก็บใบที่มันได้ ตัวยาเฮาสิสังเกตจากบ่แก่เกินไปบ่อ่อนเกินไปจังซี่มาเฮาเก็บ
ครับ อ๋อครับนี่คือใบ
อันนี้คือเฮ็ดชาค่ะ
ครับครับ
จ้ะถ้าเฮาจะเฮ็ดเป็นอาหารสดๆก็เก็บยอดมาเฮ็ดไข่เจียวผักเชียงดากินสดก็ได้
อืม
จ้ะแต่ถ้าเฮา
ลวกกินเป็นผักแกล้มจั่งซี้ก็ได้ติ
ได้ค่ะมันเป็นอาหารที่พิเศษมากถ้าเขา
อ๋อ ครับ
ขึ้นภัตตาคารนี่จานละ200เลยนะคะไข่เจียวผักเชียงดาเฉยๆเนี่ย
อืม อืมๆๆครับไข่เจียวยอดผักเชียงดา
จ้ะ ใช่ค่ะแล้วก็มีเฮ็ดชานำเฮ็ดสมุนไพรเกี่ยวกับลูกประคบเฮ้ยอิหยังสิเฮาก็มีส่วนผสมนำแหมค่ะ
อ๋อ อืมครับ
เฮาเฮ็ดยานำสิก็ได้มันเป็นยาภายนอกภายในของแต่เฮาสินำไปใช้ค่ะ
ครับ หน่วยมันกินได้บ่ครับเห็นผมเห็นหน่วยห้อยต่งเต่งอยู่
กินได้ค่ะแต่ตอนนี้กินบ่ได้คือมันแก่แล้วถ้าเฮาจะกินก็คือหมากผักสลิดล่ะค่ะถ้ามันอ่อนมันก็แซ่บ
อ๋อ อ๋อกินตอนมันอ่อน
จ้ะ จ้ะ
ครับ
อย่าให้มันแก่
ลวกกินนี่บ่ครับรึหยัง
กินสดก็ได้ลวกก็ได้ค่ะ
กินสดก็ได้ อ๋อก็คือแสดงว่ามีประโยชน์ทุกส่วนเลยตัวนี้
แม่นค่ะ
ทั้งยอดทั้งใบ
จ้ะ
ทั้งหน่วย
จ้ะ
ทั้งใน
จ้ะ
อ๋อครับครับครับขยายพันธุ์นี่ขยายพันธุ์ด้วยในอย่างเดียวหรือว่าจั่งใดหรือว่าปัก
เอากิ่งก็ได้ค่ะเอากิ่งมาชำเลยก็ได้
กิ่งก็ได้ อ๋อกิ่งชำก็ได้
จ้ะ
ในก็ได้
จ้ะ
อืมครับครับดีบ่ครับพอได้เอาเชียงดามาปลูกอยู่ในสวนในพื้นที่ไอ้บ้านพื้นที่เกษตรเรานี่
ดีค่ะ ดีดี ดีค่ะดีเพราะสามารถสร้างรายได้ให้แม่สายหลายแล้วโครงการ9101เขาก็ปลูกเชียงดาชำแม่ขายกิ่งละ10
ครับ ครับ
บาท
อือฮึครับแสดงว่าตอนนี้ก็ได้ทั้งขายพันธุ์
ค่ะ แม่นค่ะ
ได้ทั้งเอามาแปรรูป
จ้ะ
เพิ่มมูลค่าเฮ็ดเป็นผลิตภัณฑ์ด้านของสมุนไพร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะครับหลากหลายอย่าง
จ้ะ
อ๋อถ้าพี่น้องสนใจครับ อยากได้พันธุ์หรืออยากได้ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเชียงดาเดี๋ยวเห็นว่ามีชาเชียงดา แม่นบ่ครับ
จ้ะ
แล้วก็กำลังสิมีครีมเชียงดาอีก
ใช่ค่ะ
เนาะครับพี่น้องสนใจครับอยากมาเบิ่งอยากได้ความรู้หรือว่าอยากได้ผลิตภัณฑ์หรือว่าอยากได้พันธุ์นี่เพิ่นสิติดต่อจั่งใดครับแม่ครับ
ของเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะของแม่สายค่ะ
ครับ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ปลูกกล้วยบ้านหนองยาง
ครับ
เพราะกล้วยเฮาตายเฮาก็แทรกลงในสมุนไพรค่ะ
อืม
เป็นหยังชื่อวิสาหกิจจังบ่ตรงแต่เฮาก็ไปเพิ่มกิจกรรมคือสมุนไพรเข้าไป
ครับ ครับครับ
แต่ตอนนี้เฮากำลังรวบรวมเฮาจะไปจดสมุนไพรแปลงใหญ่ค่ะ
อืมขยายผลครับครับ
ก็มีเบอร์โทรแม่สายก็คือ 0645743919 ค่ะแม่สายค่ะ
อืมครับผม
ประธานกลุ่มค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
จ้ะ จ้ะขอบคุณค่ะ